นะฮะกลางแปลงของวัดดงสระแก้ว
ในอดีตหนังกลางแปลงมีความรุ่งเรืองเป็นอย่างมาก ถือได้ว่าเป็นความบันเทิงที่สามารถเคลื่อนย้ายไปได้ทุกหนทุกแห่ง แต่เมื่อเทคโนโลยีการฉายหนังในรูปแบบใหม่เกิดขึ้น เครื่องฉายหนังวิดีโอเริ่มเข้ามามีบทบาทจึงส่งผลกระทบต่ออาชีพรับจ้างฉายหนังกลางแปลงทันที บางรายก็ต้องเลิกกิจการไปในที่สุด แต่ยังคงมีอีกหนึ่งเจ้าที่ยืนหยัดต่อสู้เพื่อสานต่ออาชีพรับจ้างฉายหนังกลางแปลงตั้งแต่สมัยรุ่นคุณพ่อจนถึงปัจจุบัน และสามารถปรับตัวให้เข้ากับยุคสมัย เพื่อดึงดูดคนรุ่นใหม่ให้หันกลับมาสนใจหนังกลางแปลง
ยินดีต้อนรับสมาชิกหนุ่มหล่อสาวสวยต่อสอบถามที่จุดลงทะเบียนด้านหน้าได้เลยครับ
คุณผู้ชมคะได้ยินเสียงอะไรข้างหลังไหมคะเนี่ยแหละค่ะคือเสียงของความสนุกในค่ำคืนนี้ วันนี้ใบตองจะพาคุณผู้ชมมาดูหนังกลางแปลงค่ะแต่หนังกลางแปลงที่พามาดูในวันนี้ไม่เหมือนที่อื่นอย่างแน่นอนเพราะว่ามันเป็นหนังกลางแปลงยุคใหม่ สงสัยใช่ไหมว่าไม่เหมือนยังไงตามใบตองเข้าไปดูข้างในกันเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ใบตองพามาดูหนังกลางแปลงกัน แต่ที่นี่เขาว่ากันว่าคือหนังกลางแปลงยุคใหม่ที่เป็นเจ้าแรกและเจ้าเดียวในประเทศไทยที่ใช้ระบบ เจ็ดจุดหนึ่ง แสง สี เสียง สมจริง เสมือนอยู่ในโรงภาพยนตร์ชั้นนำกันเลยนะคะ เรามาคุยกับคุณโยธินกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะเฮียโยธิน
ครับ สวัสดีครับ
เฮียโยธินค่ะเป็นผู้นำหนังกลางแปลงมาฉายที่นี่เป็นหนังกลางแปลงยุคใหม่ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ครอบครัวผมอะเคยทำหนังกลางแปลงมาก่อน
ค่ะ
ครับ ตั้งแต่สมัยรุ่นคุณพ่อ ถึงยุคยุคหนึ่งที่ยุคหนังกลางแปลงตกต่ำ
อืม
ก็จะซบเซาไปก็
ซบเซา
ผมก็หยุดกิจการไป
แล้วพี่โยธินมีแรงบันดาลใจยังไงที่จะกลับมาฟื้นฟูหนังกลางแปลงอีกครั้งหนึ่ง
คือผม ชอบดูหนัง
ค่ะ
ครับทำหนังกลางแปลงมาแล้วก็หยุดมาก็ตั้งนานเปลี่ยนมาเป็นเวทีคอนเสิร์ต ใช้ชื่อว่า ไอ เอส Sound and Light เป็นเวทีคอนเสิร์ตหนังกลางแปลงผมเริ่มต้นได้สองปีครับ
ค่ะ หลังจากที่จับเรื่องคอนเสิร์ตมาก่อน
อ่า
หนังกลางแปลงยุคใหม่เนี่ยมันแตกต่างจากยุคเก่ายังไงคะ
คือหนังกลางแปลงเท่าที่เคยมีมาในเมืองไทยเน้นกับระบบเสียงคือเขาฉายแค่สอง
ค่ะ
channel แต่ผมถือว่าเป็นเจ้าแรกที่ทำในระบบแยกเสียง เจ็ดจุดหนึ่ง
อ๋อ
คือเหมือนดูหนังในโรงเลยครับ มันจะมีแยกเสียง
อืม
ครับก็มี center
ค่ะ
มีซับวูฟเฟอร์มี front มี surround
ก็เรียกได้เต็มปากว่าเป็นหนังกลางแปลงยุคใหม่
ยุคใหม่จริงๆครับ
พี่โยธินเคลมเลยว่าที่แรกเจ้าแรก
ผมว่าผมไปทำเป็นเจ้าแรกในเมืองไทย
ค่ะ
กระแสตอบรับจากชาวบ้านจากที่ผมผมไม่ได้มีงานทางนี้โดยตรงเพราะว่าผมจะมีงานหลักคือคอนเสิร์ต
อืม คอนเสิร์ต
แต่ตอนหลังๆกระแสดีมากคือต้องสร้างหน่วยหนังขึ้นมาอีกชุดหนึ่งเลยที่ไม่เกี่ยวกับคอนเสิร์ตเลย
อ๋อแยกกันไปเลยว่าคอนเสิร์ตก็คือคอนเสิร์ตนะหนังกลางแปลงก็เป็นหนังกลางแปลง
ใช่ครับ ครับ ครับ
ลงทุนไปเยอะไหมคะระบบเสียง surround รอบทิศทางขนาดนี้
อืม ก็หมดไปเยอะเหมือนกันนะคือเริ่มต้นนะครับยังยังไม่ใหญ่
บอกได้ไหมกี่หลักกี่หลัก
เจ็ดหลักแน่นอนครับ
ฮะเจ็ดหลัก
แต่ตอนนี้ถึงหลักแปดแล้วนะครับ
โอ้ โห
เรามี option เพิ่มขึ้น
ค่ะ
ขนาดจอต้องใหญ่ขึ้นถ้าเป็นการฉายจริงนะครับในประเทศไทย
ค่ะ
สามสิบสองเมตรของผมถือว่าใหญ่ที่สุดที่ฉายจริงในตอนนี้
พี่โยธินอ่ะบอกว่าตัวเองเป็นคนสุรินทร์อุปกรณ์ขนมายังไงอะคะเดินทางมาไกลมากเลยนะมาถึงชลบุรี
วันทั้งหมดมาสี่คันรถครับ
สี่คันรถ
ครับ
แล้วอย่างเงี้ยค่ะเวลาที่ฟ้าฝนมันไม่เป็นใจฝนตกอย่างเงี้ยเรามีวิธีการรับมือยังไงบ้าง
อืมเหตุการณ์แบบนี้ผมผมเคยชินแล้วเพราะว่า
ชินแล้ว
แต่หลักๆเราก็จะมีเต็นท์มีผ้าใบคลุมไว้ถ้าฝนไม่แรงลมไม่แรงมากเราก็ยังฉายปกติครับ
ค่ะ ค่ะ
ไม่จำเป็นต้องซื้อบัตรหรือว่าซื้อตั๋วนะครับ
ครั้งนี้เป็นการจัดแฟนมิทติ้งครั้งที่สอง
ครั้งที่สองครับ
ที่จังหวัดชลบุรี
จังหวัดชลบุรีครับ
ค่ะเป็นยังไงกระแสตอบรับดีมากขนาดไหน
ก็ครั้งแรกนี่ผมจัดที่บางปู
ค่ะ
ครับกระแสตอบรับดีมากครับ คนก็ประมาณ สี่ห้าพัน คนได้ช่วงกลางคืน จากครั้งนั้นมาก็แล้วก็มีการซาวเสียงครับว่าเออสนใจอยากจะมีครั้งที่สองไหม แล้วก็คำคอมเมนต์อะไรมาต่างๆเยอะมากครับบอกว่าให้มี หนังกลางแปลงไอเอสภาพยนตร์นี้อยู่จังหวัดสุรินทร์ทำไมถึงได้มาฉายถึงที่นี่เพราะว่าแหล่งตรงเนี้ยซึ่งคนอีสานจะมาทำงานเยอะครับ
แล้วก็มีการซาวเสียงมาแล้วว่าอยากดูที่นี่
ใช่ครับ
เราเน้นสนุกครับเน้นสนุก นานๆจะได้เจอกันทีนะฮะ
คุณผู้ชมค่ะนี่เป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่เป็นแฟนคลับแล้วก็มารอตั้งแต่เช้าเลยมาจากไหนคะ
มาจากอำนาจเจริญครับ
อำนาจเจริญ
ชอบในระบบเสียงไอ้จะต่างจากหน่วยอื่นใช่ไหมครับเพราะว่าจะแยกเสียงเป็นระบบ surround จุดเจ็ดจุดหนึ่งใช่ไหมครับ
มาจากไหนกันคะ
มาจากระยองครับ
เคยมาดูก่อนหน้านี้ไหม
ไออันนี้ครั้งแรก
ครั้งแรก
แต่ติดตามใน เฟซบุ๊ก
ทำไมถึงชอบดูหนังกลางแปลง
สนุกดี
สนุกดีได้อรรถรส
ใช่ครับ
อย่างเงี้ยเหรอมันไม่มีที่ไหนเหมือน
ครับผม
นี่ก็เป็นมิติใหม่นะครับสำหรับหนังกลางแปลงในระบบ เจ็ดจุดหนึ่ง มันสามารถทำได้จริงหรือเปล่า
และเมื่อตะวันเริ่มตกดิน ผู้คนต่างทยอยเดินทางมาเต็มพื้นที่ บางคนมาเดี่ยวบางคนมาเป็นคู่บางคนมาเป็นกลุ่มคณะและก่อนที่หนังจะเริ่มฉายจะมีการเปิดเพลงจากเหล่าดีเจที่มาให้ความสุข พื้นที่ว่างเปล่าก็กลายเป็นฟลอร์เต้นรำและเป็นพื้นที่ร่วมสนุกของผู้คนไปโดยปริยาย
คุณผู้ชมความสนุกกำลังเริ่มต้นขึ้นแล้วค่ะเขาบอกว่าเสียงเพลงที่ดังอยู่ข้างหลังเนี่ยระบบ เจ็ดจุดหนึ่ง เจ็ดจุดหนึ่ง จริงหรือเปล่าไปพิสูจน์พร้อมๆกันเลย
เมื่อได้เวลาหนังฉายความสนุกของฟลอร์เต้นรำได้ถูกปรับเปลี่ยนเป็นโรงหนังกลางแจ้ง ที่ทุกคนสามารถเลือกที่นั่งได้ตามใจ บางคนนอน บางคนนั่ง บางคนยิ้ม และสนุกไปกับหนังกลางแปลงยุคใหม่ ประหนึ่งอยู่ในโรงหนังชั้น วี ไอ พี
คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะ หนังก็เริ่มฉายไปบางส่วนแล้วค่ะ เดี๋ยวมาถามพี่โยธินกันต่อว่ามีวิธีการเลือกหนังยังไงบ้าง
หนังที่ฉายในงานก็หลักๆก็คือผมต้องเน้นทางด้านระบบเสียงไว้ก่อน
ค่ะ
ครับประเภทหนังซูมหรือว่าหนังที่คุณภาพที่ไม่ได้ก็คือผมจะไม่ฉายเลยใช่ครับคุณภาพเสียงต้องได้ที่ชัดเจน
ไม่เอาเลย ค่ะ
ในพิธีประโลงนี้มาจากการยอมแพ้
ถ้าเกิดว่าเป็นหนังเนี่ย มันก็จะต้องมีเรื่องของลิขสิทธิ์เข้ามา
ครับ
ของเรานี่ถูกลิขสิทธิ์หรือเปล่า
หนังของผมนี่ก็ทำสัญญากับเจ้าของบริษัทลิขสิทธิ์โดยตรงครับแล้วก็เรามีลิขสิทธิ์ฉายได้ทั่วประเทศครับทุกจังหวัด
ค่ะ เราถูกลิขสิทธิ์
ถูกลิขสิทธิ์ครับ
ฉายได้แน่นอนไม่มีใครตามมา
ฉายได้แน่นอนครับใช่ครับถูกต้อง
โอเคค่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวใบตองขอตัวไปดูหนังก่อนนะ
ครับผม
เพราะว่าหนังเริ่มฉายแล้วกำลังสนุกเลยวันนี้ขอบคุณพี่โยธินมากๆนะคะขอบคุณค่ะ
ครับผม ครับครับผม ครับผมครับ
ถึงแม้หนังกลางแปลงในบ้านเราแทบจะหาดูไม่ค่อยได้แล้ว แต่นี่เป็นหนังกลางแปลงที่คุณโยธินตั้งใจทำเพื่อสืบทอดเจตนารมณ์และอนุรักษ์หนังกลางแปลงไม่ให้สูญหาย โดยหาวิธีการต่างๆที่สามารถปรับเปลี่ยนให้เข้ากับยุคสมัย นี่แหละเป็นอีกหนึ่งความตั้งใจ อยากที่จะสืบสานให้ลูกหลานเสมือนเป็นความสุขเคลื่อนที่ให้สำหรับคนที่อยู่ไกลบ้าน ถึงแม้ว่าจะเป็นความสุขเพียงไม่กี่ชั่วโมง แต่มันจะเป็นความทรงจำที่มีความสุขอยู่เสมอค่ะ ตื่นตา แปลกใจ และเพลิดเพลินไปกับเรื่องราวที่เราไม่คุ้นชิน นี่แหละ
ครับก็เป็นคลิปวิดีโอนะครับนะออกอากาศทางไทยรัฐทีวีนะครับเมื่อเดือนมิถุนายนนะครับนะคุณผู้ชมที่อยู่ด้านหลังๆหรือว่าอยู่ด้านนอกก็พยายามเข้ามานะครับตอนนี้ภาพยนตร์เราพร้อมแล้วนะครับนะการฉายภาพยนตร์จากไอเอสภาพยนตร์ระบบเสียงจะแตกต่างจากบริการอื่นนะครับ โดยระบบแยกเสียงสมจริงครับนะ แรงลมไม่แรงเท่าไหร่ก็ฉายไปเรื่อยๆครับ ก็ ตอนนี้ก็ทำยังไงครับฉายหนังหน้าฝนก็ต้องมีเดิมนะครับฝากกันด้วยนะครับหนังกลางแปลงยุคใหม่ ไอ เอส ภาพยนตร์สุรินทร์เบอร์โทรครับศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด หก เจ็ด ห้า
Only in theaters.
ข้าวรพุทธเจ้า เอา มโนและศิรกรานบพระภูมิบาลบุญญาดิเรกบรมจักริน พระสยามิน พระยศยิ่งยง เย็น ศิราพระพระบริบาล ผล พระคุณทรักษา ปวงประชาเป็นสุข สาร